อยู่หลับนอนครูบาอาจารย์ที่สอนก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ แต่ทว่าเมื่อเด็กเติบโตขึ้นมาแล้วก็ได้มองเห็นว่า อำนาจของสิ่งแวดล้อมหาได้จูงใจให้เด็กผันแปรตรงกันข้าม คือเด็กควรจะมีนิสัยอัธยาศัยตามสิ่งแวดล้อม ที่เป็นไปแต่กลับตรงกันข้ามเพราะเด็กบางคนมีอัธยาศัย โน้มน้อมไปในทางที่ใจร้าย และบางคนก็มีสันดานเป็นผู้ร้าย บางคนก็มีความเมตตากรุณาสูง ทั้งๆที่เด็กเหล่านี้มีสิ่งแวดล้อมเหมือนกันหมด ตั้งแต่เล็กมาตั้งแต่คลอดมาน่ะ แล้วก็มีหนำซ้ำ เมื่อเวลามาได้สิ่งแวดล้อมแล้วมันน่าจะมีอัธยาศัยโน้มน้อมไปตามกัน แต่ทว่ากลับตรงกันข้าม นักจิตวิทยาก็ได้ทดลองเอาตัวสัตว์เช่นมดเช่นปลวกเนี่ยเอาให้เด็กมันเล่น เด็กหลายคนก็ชอบสนุกเพราะบี้มดบี้ปลวกเนี่ยสนุกดี แต่ว่ามีเด็กหลายคนไม่ยอมทำ เด็กเฉพาะอย่างยิ่งเด็กหญิง นักจิตวิทยาจึงเข้าไปถามว่าทำไมเพื่อนๆเขาเล่นกันสนุกสนุกเธอทำไมไม่ไปเล่นกับเขาด้วยบี้มดบี้ปลวกเนี่ย สนุกดี เด็กเหล่านี้พูดว่าสงสารมัน ความจริงศาสนาคริสต์เนี่ยเขาไม่ได้พูดเรื่องฆ่าสัตว์บาป เพราะฉะนั้นเด็กมันนึกยังไงมันถึงสงสารสัตว์ เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเพราะการอบรมเมื่อตอนตั้งแต่มันเกิดขึ้นมามันก็ไม่ใช่ครูที่อบรมก็เป็นครูชาวคริสต์ทั้งนั้น ด้วยเหตุดังนี้เองท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่า บรรดานักจิตวิทยาก็มี ความรู้ขึ้นมาใหม่ว่าการที่อบรม ภายหลังจากการเกิดแล้วมีสิ่งแวดล้อมต่างกันก็จริง แต่หาได้ สามารถ เปลี่ยนแปลงจิตใจของเด็กได้ทั้งหมดไม่เพียงแต่ทำให้มันโน้มเอียงไปบ้างเท่านั้นเอง เช่นโน้มเอียงไปในสายทางของสิ่งแวดล้อมที่เขายัดเยียดให้ แต่อัธยาศัยใจคอเดิมนั้นมีอยู่เช่นถ้าเด็กมีสันดานเป็นผู้ร้าย อย่างเหลือเกิน และมันโตขึ้นมาแม้สิ่งแวดล้อมการอบรมนั้นจะดี มันก็คงจะเป็นสันดานผู้ร้ายอยู่นั่นเองแต่ว่ามันก็คงไม่เป็นผู้ร้ายใจฉกรรจ์เหมือนเดิมมันลดกำลังลงไปเพราะอำนาจของการแวดล้อมช่วยให้มันดีขึ้นมา แต่จะหายจากสันดานผู้ร้ายนั้นก็ย่อมจะเป็นไปไม่ได้ ด้วยเหตุดังนี้ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่า วิทยาการในโลกไม่มีใครจะ แก้ปัญหานี้ได้คือไม่ทราบว่าการที่เด็ก เติบโตขึ้นมามีอัธยาศัยใจคอต่างๆกันนั้นมาจากสาเหตุอะไร แต่ในพระพุทธศาสนานั้นได้แสดงว่า เมื่อเวลาปฏิสนธิมีสัตว์เข้าปฏิสนธิด้วย ในขณะปฏิสนธิมีสัตว์เข้าปฏิสนธิ และสัตว์ที่เข้าปฏิสนธินั้น ก็ย่อมจะมีอัธยาศัยใจคอของตนมาเอง ด้วยเหตุนี้เอง การที่เด็กรู้จักมีสัญชาตญาณก็ดีหรือมีอัธยาศัยใจคอไปต่างๆนานาก็ดี หรือที่มีความรู้พิเศษที่เรียกกันว่าพรสวรรค์ก็ดี หาใช่ว่าเป็นเพราะเด็ก อบรมขึ้นมาในชาติปัจจุบันไม่ เด็กอยู่ในท้องมารดามารดาก็ไม่เคยสอนอะไรให้เด็กเลย แต่เด็กโตออกมาจากครรภ์มารดาเติบโตขึ้นแล้วย่อมจะรู้ย่อมจะ มีความสามารถพิเศษมากประการ ในพระพุทธศาสนาจึงได้แสดงว่าเพราะอำนาจแห่งการอบรมของเด็กเหล่านั้นมาแต่อดีต ถ้าชาติอดีตที่แล้วมา มีอำนาจของการอบรมเป็นสันดานผู้ร้ายมาแล้ว แล้วมาเกิดในชาตินี้สันดานผู้ร้ายก็ติดมาในชาตินี้ด้วย ถ้าชาติที่แล้วมาเป็นคนที่ชอบเมตตากรุณา แล้วมาเกิดในชาตินี้ก็ย่อมจะมีเมตตากรุณาติดมาด้วยแม้ยังเล็กๆอยู่ก็สามารถ มีน้ำใจแสดงออกซึ่งความเมตตากรุณาได้ ถ้านักศึกษา ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆที่จังหวัดราชบุรี แล้วเรื่องเหล่านั้นก็ได้มาถึงโรงเรียนของเรา วันหนึ่งผมได้บรรยายพระอภิธรรมอยู่นี่ ก็มีสุภาพบุรุษที่อายุวัยชราน่ะ แต่ว่าไม่ชราก็มีบ้าง หลายคนมานั่งเรียนอยู่ ทีแรกผมก็ไม่ทราบเห็นมานั่งโต๊ะหน้าเพื่อน แต่ว่าตอนหลังถึงได้ทราบว่ามาจากจังหวัด ราชบุรี เมื่อผมบรรยายจบแล้ว 3-4 คนนั่นเขาได้จัดให้คนหนึ่งเป็นคนตั้งคำถาม เขาได้ถามว่า เรื่องราวที่เขาถามเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันอยู่ที่จังหวัดราชบุรีชื่อวัดวัดหนึ่ง และที่วัดนี้เวลาไปทำบุญก็ไปรวมกันไปถือศีลก็ไปรวมกัน แล้วบรรดาสัปปุรุษสีกาก็สนทนาปราศัยเรื่องธรรมะ แต่มีธรรมะอยู่ข้อหนึ่งที่เขาไม่อาจจะตัดสินได้ และได้ถกเถียงกันมานานแล้ว จนกระทั่ง ในที่สุดไม่มีใครจะตัดสินเขาก็เลยมาโรงเรียนของเราแล้วมาขอเราว่าช่วยตัดสินทีเถอะ เรื่องราวที่เขาเล่าคือดังนี้ เขาบอกว่า เมื่อตอนที่ เขาอยู่ราชบุรีตอนนั้น มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งเด็กชาย เป็นเด็กชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุกๆวันเด็กคนนี้ก็ออกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เมื่อออกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้ว เย็นลงเวลากลับบ้านเด็กคนนี้ก็ขยันเพราะมันจะไปหาตัวแย่ กลับบ้านแล้วก็มีแย่มาพวงหนึ่งเสมอ และก็พ่อแม่ก็ได้กินแย่เนี่ยแทบทุกวัน เด็กคนนี้ ก็จะมีหวายเล็กๆอันหนึ่งปลายแหลมๆเวลาเขาย้อยเขาเอาแย่มาแล้วจับแย่ในป่าเนี่ยมาแล้วก็เอาหวายเนี่ยครับร้อยเข้าไปในปากแล้วก็แทงออกมาทางตา ทั้งๆเป็นๆนั่นแหละแล้วมันก็ตายเอง คือหมายถึงว่าเอาหวายแหลมๆเนี่ยแทงเข้าไป ทะลุตาแทงจากปากทะลุตาแล้วก็ร้อยเป็นพวง ก็วันหนึ่งได้3 ตัว 5 ตัวก็แล้วแต่จะได้แต่แทบทุกวันจะต้องกลับมาบ้าน แล้วคนผู้ใหญ่ที่มานั่งอยู่ที่นี่ที่มาถามก็เล่าว่า ผมได้ดูเด็กคนนี้มานานแล้วว่าเป็นเด็กขยันที่แรกเราก็ชมมาดีว่าขยันออกป่า เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เอาแย้มาฝากครอบครัว แต่ถ้าว่าเมื่อเด็กคนนี้โตเป็นหนุ่มก็แต่งงาน เมื่อแต่งงานก็ มีบุตร ไอตอนมีบุตรนี่แหละครับมันน่าอัศจรรย์ที่บุตรเนี่ยตาบอดข้างหนึ่ง ไอ้บุตรคนที่หนึ่งตาบอดข้างหนึ่งก็ไม่แปลกอะไร เพราะใครๆก็คิดว่ามันบังเอิญได้ไปได้เด็กตาบอดเข้าข้างหนึ่ง แต่ว่าเด็กคนนี้มันเกิดตาบอดอีกมีลูกอีกคนมันตาบอดอีกข้างหนึ่ง ตกลงเด็กหนุ่มคนนี้น่ะมีลูกสองคนตาบอดทั้งสองคนและตาบอด ข้างเดียวเนี่ยทั้งสองคนด้วย ทีนี้เรื่องราวก็เกิดขึ้น เมื่อไปถึงวัดทำบุญให้ทานแล้วถือศีลอะไรกันแล้วก็สนทนาปราศัยก็ถกเถียงกันในข้อที่ว่าทำไม พ่อมันทำบาปเมื่อตั้งแต่เด็กมาเนี่ยลอยแย่มาเรื่อยทำตาสัตว์ให้บอดมาเรื่อย แล้วทำไมมันเกิดกับลูกทำไมพ่อมันถึงไม่ตาบอดเองเล่า ทำไมต้องมาเกิดกับลูกแล้วลูกสองคนตาบอดอย่างนี้จะไปพูดว่ามันเป็นการบังเอิญไม่ได้แล้วมันจะต้องมีเหตุ จากการที่พ่อเนี่ยร้อยแย้ให้ตาแย่บอดเนี่ยเป็นเวลายาวนานตั้งแต่เด็กๆมาจนโตรุ่นหนุ่ม แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ไอ้เด็กมันไม่ได้ทำนี่แล้วเรื่องอะไรให้เด็กมันตาบอด ว่าอย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็ พูดว่า ผู้ใหญ่เป็นคนทำแล้วทำไมกรรมมันถึงลามไปถึงเด็กได้เด็กที่เกิดมาเนี่ย พูดกันไปพูดกันมาก็ เถียงกัน ในสภาวะธรรมนี้ไม่ตกลงกันก็ไม่ทราบว่าใครจะถูกใครจะผิดเขาก็มาที่นี่ มาเรียนแล้วก็เลยมาตั้งคำถามเราที่นี่ว่าเหตุไฉนลูกสองคนจึงได้ตาบอดข้างคนละข้างทั้งสองคนเพราะกรรมที่พ่อทำหรืออย่างไร ท่านนักศึกษา ถ้าหากว่าเรียนพระอภิธรรมแล้วปัญหานี้ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่อะไรปัญหาเล็กเพราะเราตัดไปเลยแล้วว่าพ่อน่ะ ทำตาสัตว์บอดแล้วพ่อเนี่ยจะทำให้ลูกตาสัตว์บอดด้วยนะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าทำไมล่ะลูกถึงตาสัตว์ ตาบอด เราตอบคำถามนี้ได้ง่ายครับไม่ยากอะไร โดยเรายกตัวอย่างว่า ธรรมดาของจิตของสัตว์ทั้งหลายย่อมจะโน้มเอียงไปตามสายทางของจิตของเขา ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่ชอบมาวัดมาฟังธรรม มันก็พากันมาวัดมาฟังธรรม ไม่ได้มาแล้วไม่ค่อยสบายใจก็อยากมา จิตใจของบุคคลที่มานี่มันคล้ายๆกัน อัธยาศัยชอบในทางนี้ก็มา ถ้าคนที่ไปโรงหนังก็เพราะใจชอบหนัง ชอบดูหนังเหลือเกินก็ไปดูกันบ่อยๆถ้าคนที่กินเหล้าก็ไปร้านเหล้าแล้วพวกธรรมะอย่างนี้จะไปนั่งร้านเหล้าได้ยังไง ถึงไปนั่งประเดี๋ยวเดียวก็ต้องหนีไปแล้วไม่ได้อยู่ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า อำนาจ ของจิตของแต่ละคนเนี่ยมันโน้มน้อมไปตามสายทางของอัธยาศัยของตนเอง ผู้ร้ายก็ต้องรวมอยู่กับผู้ร้ายใจคอพวกเดียวกัน ชอบพูดเรื่องฆ่าเรื่องฆ่าเรื่องปล้นเรื่องจี้มันก็ต้องไปอยู่ด้วยกันถ้ามันมาพูดให้พวกธรรมะฟังมันจะไปทนฟังอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าสายทางของมันมีอยู่ ด้วยเหตุนี้เอง พ่อเนี่ย ตั้งแต่เด็กมาน่ะชอบเกี่ยวแย้ตาบอดข้างหนึ่งอยู่เรื่อย ดังนั้นเด็กที่ชอบทำตาบอดเนี่ยมาเกิด ตามสายทางของเขา พ่อนี่เป็นพ่อแม่นี่เป็นสถานที่รองรับเนี่ย ดังนั้นเด็กที่มาเกิดก็ ต้องโน้มน้อม สมคล้อย ตามอัธยาศัยของพ่อแม่คือพวกเดียวกันมาเกิดด้วยกัน เหมือนกับพ่อแม่เป็นช่าง ลูกหลายคนจะต้องมีนิสัยช่าง ถ้าพ่อแม่มีสันดานผู้ร้าย เด็กที่มาเกิด หนีความเป็นสันดานผู้ร้ายก็ยาก ถ้าพ่อแม่เป็นคนดีมีศีลมีธรรม ลูกที่มาเกิดก็มีศีลมีธรรม ข้อนี้มีข้อยกเว้นเหมือนกันเพราะในระหว่างมีชีวิตอยู่ บางทีก็ดีบ้างบางทีก็ร้ายบ้าง และบางทีก็เกิดมรสุมขึ้นในครอบครัว ในระหว่างเกิดมรสุมร้ายๆเด็กอาจจะมาเกิดตอนนั้นก็ได้ ดังนั้นพ่อแม่ที่ดีทั้งหลายก็อาจจะได้ลูกไม่ดีก็ได้เพราะสร้างมรสุมในระหว่างนั้น โน้มน้อมให้ผู้มาเกิดมีอัธยาศัยไปในสายทางนั้น ด้วยเหตุดังนี้เอง ผมก็เล่าให้คุณลุงคนที่มาถามอย่างที่เล่าให้กับนักศึกษาฟังเนี่ยว่า เด็กมันมีบาปกรรมอย่างนี้มันก็มาเกิดในพ่อแม่อย่างนี้ เหมือนพ่อแม่ปัญญาอ่อน แล้วก็ลูกคนฉลาดฉลาดที่ไหนแล้วจะมาปฏิสนธิกับเด็กเป็นเด็กของพ่อแม่ที่มีปัญญาอ่อน มันก็พวกที่เหล้าเมายา แล้วก็มาเกิดกับพ่อแม่ปัญญาอ่อน โดยอัธยาศัยโน้มน้อมไปในสายทางเดียวกัน ดังนั้นตามสถิติถึงได้แสดงว่า ถ้าพ่อทั้งพ่อก็ปัญญาอ่อนแม่ก็ปัญญาอ่อนแล้วลูกจะมีปัญญาเกิดมาจะเป็นปัญญาอ่อนถึง 98% เพราะ ที่รองรับเหมือนกับสถานที่ที่คนไปกินเหล้า พวกขี้เหล้าทั้งหลายก็พากันไป ด้วยเหตุดังนี้เองท่านนักศึกษาก็จะเห็นได้ว่า เรื่องของอัธยาศัยใจคอความคิดความอ่าน เรื่องเหล่านี้หาใช่สายเลือดของแม่ของพ่อใหม่ หากแต่ว่าเป็นอัธยาศัยใจคอที่ ผู้ใดผู้หนึ่งมาปฏิสนธิแล้วอัธยาศัยใจคอของเขาได้อบรมมาก่อนแล้ว ชอบในทางไหนชอบในทางช่างชอบในทางร้องรำทำเพลงหรือชอบในการละเล่นอะไรต่างๆแล้วแต่อัธยาศัยของเขา ด้วยเหตุดังนี้เองก็จะเห็นได้ว่า อำนาจแห่งการอบรมต่างหากเป็นตัวการชักนำให้สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามสายทางนั้นๆดังที่กล่าวมานี้เองผู้ที่ปฏิสนธิเพราะมีอำนาจของความโลภเป็นบริวาร ก็หมายความว่า ผู้ใดผู้หนึ่งมาปฏิสนธิเป็นมนุษย์ แต่เพราะในชาติที่แล้วมามีอำนาจความโลภมาก ยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ ในกอเมื่อชาติที่แล้วมา จ้องแต่จะหาประโยชน์ให้ได้แก่ตัวเองกับครอบครัวของตัวเอง ไม่ได้มีความเมตตาเผื่อแผ่ใครๆคิดแต่จะเอาให้ได้ เช่นค้าขายก็จ้องจะเอากำไร ใครมาก็บอกผ่านแล้วก็ผ่านนั่นผ่านนี้ หวังว่าจะให้ได้กำไรมากที่สุดคนจะเดือดร้อนช่างมันเราจะได้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความโลภมากเช่นนี้ มีฝังอยู่ภายในใจ อำนาจของความโลภนี้ติดอยู่แล้ว แต่ว่าคนทุกคนจะมีแต่บาปอย่างเดียวนะไม่มีหรอกมันก็มีบุญมีบาปปนกัน ถ้าอำนาจของบุญนำเกิด แต่มีโลภะเป็นบริวารความโลภมาเป็นบริวาร เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้มาเกิดในครรภ์มารดา ก็แสดงว่ามีอำนาจบุญนำเกิดเป็นมนุษย์แต่มีความโลภเป็นบริวารติดสอยห้อยตามมาด้วย ดังนั้นถ้าเขาเจริญเติบโตขึ้นมาเมื่อใดเขาจะมีความโลภมากแสดงออกชัดแจ้ง ด้วยอำนาจที่ได้อบรมมาแต่ชาติอดีต ดังนั้นท่านนักศึกษาก็จะเห็นว่าบุคคลใดมีอัธยาศัยใจคอไปในสายทางไหนก็เพราะอำนาจแห่งการอบรมของเขาเอง ไม่ใช่ว่าถ่ายทอดจากบิดามารดาได้ ถ้าเรามีความโลภมาในอดีตมากมาชาตินี้เกิดเราก็มีความโลภมาก ถ้าเราเป็นผู้ที่มีแต่ความเมตตากรุณาเผื่อแผ่คนอื่นมีใจอ่อนสงสารคนอื่นอยากให้คนอื่นสบาย อำนาจนี้เป็นกุศล เรามาเกิดเป็นมนุษย์ความเมตตากรุณาเผื่อแผ่ก็เกิดขึ้น ที่จริงผมเล่าเรื่องอะไรให้ท่านนักศึกษาฟังนี่ก็มีประโยชน์อยู่บ้างเพราะว่าจะได้ช่วยให้ท่านนักศึกษาเข้าใจง่ายและมีตัวอย่างขึ้นมานี่ทำให้จำแม่นด้วย ผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างดีไหมครับสำหรับเรื่องนี้เพราะมันเรื่องสำคัญ เพราะคนสมัยใหม่เข้าใจว่าสายโลหิตพาให้จิตใจเป็นไปอย่างไร แต่เราเรียนธรรมะแล้วเราว่าไม่ใช่สายโลหิตเป็นผู้มาเกิด ได้ฝึกฝนอัธยาศัยใจคอของตัวเองมา ผมเล่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ก็มีนักศึกษานี่แหละคนหนึ่ง เป็นนักศึกษาผู้ชาย แต่ว่าเป็นตำรวจ ก็ ท่านนักศึกษาคนนี้ ก็สนิทสนมกับผมหน่อย แล้วก็ เขาก็มาลาผมวันหนึ่งเขาก็มาลาผมว่า ผมจะขอลาอาจารย์ไปแต่งงานนะครับ ผมบอกอ้าวดีจะไปแต่งที่ไหนต่างจังหวัด แล้วทำไมเรา อ้าวก็เมื่อก่อนผมอยู่ต่างจังหวัดนี่ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ ตั้งแต่เล็กๆมาก็อยู่บ้านติดกับผมอ่ะเป็นญาติห่างๆด้วย แล้วก็อยู่บ้านติดกับผมอ่ะ แล้วก็รักกันมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ นี่ หลายๆเดือนผมก็ไปเยี่ยมเขาทีเวลานี้ อายุเขาก็20แล้ว ผมก็20กว่าแต่งงานละ ผมก็ดีใจว่าอ้าวแต่งงานก็แต่งงาน แล้วคุณอย่าลืมพาภรรยามาเรียนซะด้วยนะ แต่งงานแล้วก็พาภรรยามาเรียนด้วยแล้วก็จะได้มีความสุขความสบายใจจิตใจจะได้มีกุศลด้วย ทีนี้ ตอนต่อไปเขาหายแต่งงานแล้วหายหน้าไป หายหน้าไปหลายเดือน ผมว่าเอาเขากำลังแต่งงานใหม่ๆหยุดเรียนพักนึงก็ไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ต่อมาเขาก็มาครับ หลังจากนั้นแล้วเขาก็มา พาภรรยามาด้วย แล้วเขาก็ ไปที่บ้านผม แล้ววันหนึ่งเขามาปรึกษาผมว่า ผมนี่เป็นคนสู้ภรรยาไม่ได้ทำไม เพราะว่าผมนี่มาเรียนพระอภิธรรมนี่2 ปีแล้วนะ ภรรยาผมนี่ไม่เคยเรียนพระอภิธรรมเลย แต่ว่าอัธยาศัยใจคอนี่ผมแพ้เขาหลุดลุ่ยนะ ในเรื่องความ เมตตากรุณาก็ดีในเรื่องใจเป็นกุศลก็ดีอะไรก็ดีผมเรียนพระอภิธรรม2 ปีนี่น่าจะชนะเขาอะ แต่เขากลับชนะผม มีหนำซ้ำยิ่งกว่านั้นอีกคุณแม่ผมเนี่ยช่างบ่น ว่าเก่ง ผมเนี่ยเถียงกับคุณแม่ผมไม่ได้หยุดละ อดไม่ได้เนี่ยผมบางทีผมก็โกรธขึ้นมาก็เถียงเอามั่ง แต่ว่าภรรยาผมนี่ไม่เถียงเลย เวลาคุณแม่ผมบ่นว่าอะไรอะไรเขาก็ทำเฉยๆไม่แสดงความโกรธซะด้วย ทำไมเขาถึงใจเย็นกว่า ความคิดความอ่านในทางกุศลก็มากกว่า แล้วใจก็ยังเย็นกว่าไม่ทะเลาะกับคุณแม่ผมซะด้วย จนในที่สุดคุณแม่ผมก็ยังชอบนั่นเดี๋ยวนี้ แล้วยังว่าผมเนี่ยมาเรียนซะเปล่ายังสู้เมียไม่ได้ ว่าอย่างนี้ แล้วผมก็ ตัดสินไม่ถูกครับ ผมก็ต้องซักถึงภรรยาเขาก่อนสิก่อนจะตัดสินน่ะ ผมก็ถามว่าแล้วภรรยาคุณน่ะเขาไม่ได้เรียนก็จริงแล้วตอนเขาอยู่บ้านเขาทำอะไร เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาอยู่กับย่า ย่าก็แก่แล้วชอบไปวัด เขาไปวัดตั้งแต่เด็กๆน่ะ เนี่ยตั้งอายุไม่กี่ขวบไปวัดจนกระทั่งเป็นสาวน่ะ เขาไปวัดเขาทุกวันพระน่ะเพราะบ้านก็อยู่ไม่ไกลวัดเท่าไหร่ ย่าไปวัดเขาก็ไปวัดด้วย แล้วเขายังถือศีลอีกด้วยตลอดเวลาที่ไปวัดนั้น ด้วยเหตุนี้เอง ผมถึงได้บอกกับเขาว่า ก็คุณแพ้กับเขามาตั้งแต่ต้นแล้วนี่ เนี่ยดูรูปร่างเขาสิรูปร่างเขาสวยนะครับ แต่ผู้ชายรูปร่างไม่สวย ดูรูปร่างเขาก็รู้แล้วเขามีศีลเป็นตัวนำแสดงเกิด มีศีลมาแต่อดีต เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นม้า ฝีเท้าม้ามันคนละชั้นมาตั้งแต่เดิมแล้วแข่งกันยังไงคุณก็เอาชนะเขาไม่ได้ให้คุณเรียนอีกกี่ปีก็แพ้เขาจนได้ล่ะถ้าเขามาเรียนด้วยกันกับคุณแล้วก็ห่างกันลิบเชียวเพราะอะไรเพราะอดีตชาติเป็นคนมีศีล ชาตินี้รูปร่างก็สวย ความประพฤติก็ดีจิตใจก็ดีทุกอย่างเมตตากรุณาก็มาก แล้วจิตใจเขาอบรมเขามา แล้วตั้งแต่เล็กมาคุณไปวัดรักษาศีลบ้างหรือเปล่าเปล่าก็คุณมาเรียน2 ปีจะไปสู้เขาได้ยังไงก็ทำเขามาตั้งแต่เด็กแล้วยังชาติก่อนเขายังต่ออีก ด้วยเหตุนี้ ก็แพ้กันจนได้แต่ว่าคุณก็ชนะเขานะอย่าว่าแพ้เสมอไปเพราะคุณมีปัญญารู้ความจริงของสภาวะเขานี่เชื่อไปงั้นเองแหละเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่อผลของกรรมเขาไม่มีเหตุผลอธิบายไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นคุณก็ชนะเหมือนกันอย่าไปคิดว่าเราแพ้ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ตกลงผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วผมก็บอกว่าแล้วชวนเขามาเรียนซะบ้างสิ ไม่มาครับตกลงมาหนสองหนแล้วไม่มา นี่เห็นไหมครับชนะเองคนละท่า คือผู้หญิงเขาไม่ชอบเรียนอ่ะ เขาชอบจะปฏิบัติอย่างที่ว่านั่นแหละรักษาศีลกินเพล ทำบุญให้ทานอะไรเขาทำเข้าไปอย่างนั้นก็ชาติก่อนๆเขาเคยทำเขาอย่างนั้น แต่ว่าคุณผู้ชายนี่เรียน นะแล้วเรียนจริงด้วยนี่ก็ต่างกันอีกแล้วปัญญาเกิดกับอีกคนปัญญาไม่เกิดเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่าเราอบรมอะไรมาเราก็จะแสดงออกซึ่งอันนั้น เดี๋ยวนี้ท่านนักศึกษามาเล่าเรียนพระอภิธรรมมีปัญญาแน่ละชาติหน้าต้องมีปัญญาต่อ และจะต่อด้วย ถ้าไปนั่งที่ไหนได้ยินใครพูดเรื่องธรรมะเรื่องพระอภิธรรมเรื่องสภาวะเรื่องชีวิตเรื่องอะไรแล้วก็ตะแคงหูฟังล่ะ สนใจล่ะ เพราะอะไรก็เพราะเป็นเรื่องกระทบใจจากสิ่งที่เราได้อบรมสั่งสมเอาไว้ ด้วยเหตุดังนี้แหละครับท่านนักศึกษา เราจึงต้องค่อยๆสั่งสมเอาไว้สำหรับจะได้เป็นกำลังให้มากขึ้นมาก มากขึ้นในชาติข้างหน้า คุณผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยแกไม่ยอมเรียนนะครับเวลานี้ก็ 5-6 ปีแล้วไม่มาจริงๆคือไม่เอาจริงๆไม่ชอบบอกมาฟังแล้วไม่ชอบ แต่ชอบ ทำบุญอ่ะ ชอบรักษาศีล แต่ว่ามีปัญญานี่สำคัญมากจะได้พ้นทุกข์เร็วๆแต่แกก็ไม่ชอบไม่รู้จะทำอย่างไร ดังนั้นท่านนักศึกษา เมื่อบุคคลใดปฏิสนธิมาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามย่อมจะแฝงฝังอัธยาศัยใจคอของตนเอาไว้ภายในจิตใจ และเมื่อเติบโตมาพอสมควรก็แสดงออกซึ่ง อารมณ์ที่แฝงเอาไว้นั้นได้เช่นถ้าเราเป็นช่างเขียนมาแต่อดีต ตอนเล็กๆนี่แสดงออกไม่ได้พอโตอายุ5 ขวบ 6 ขวบนี่เขียนรูปแล้วเริ่มเขียนได้แล้วนิดๆหน่อยๆชักจะชอบแล้วอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโลภะปริวาระกรรมปฏิสันธิกตาก็หมายถึงว่าการปฏิสนธิด้วยจิตที่เป็นกุศลเพราะเป็นมนุษย์เป็นกุศลนำเกิดแต่ทว่ามีโลภะเป็นบริวาร ดังนั้น คนชนิดนี้ก็มีความเห็นแก่ตัวมาก ถ้ามีโลภะเป็นบริวารมาก ถ้ามาศึกษาเล่าเรียนมีความเมตตากรุณาเผื่อแผ่ปนลงไปมากๆด้วย มาเกิดก็มีโลภะเหมือนกันแต่ทว่ากำลังไม่มาก น้อยก็จะทำให้ จิตเป็นกุศลมากกว่า ถ้านักศึกษาดูต่อไปครับข้อ2โลภะอุสสันนะภะ อุสสันนะภวะโต จะวะนะตาจุติมาจากภพที่มีโลภะมาก ถ้านักศึกษาจุติมาจากภพที่มีโลภะมากคืออย่างไร ถ้าบุคคลใด จุติมาจากภพที่มีโลภะมากเช่นยกตัวอย่างว่า เมื่อเกิดอยู่ในชาตินี้ ตั้งแต่เล็กมา จนเติบใหญ่ มีแต่ความสุขมีแต่ความสบาย มีแต่คนปรนนิบัติรับใช้ มีแต่จะเอาจะยื่นมือเอาแล้วก็ได้ บุคคลเหล่านี้ แฝงอำนาจโลภะไว้มากเคยตัว เพราะว่าทำอะไรเอาแต่ใจตัวมานานแล้วตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโต ดังนั้นอำนาจของเจตนาที่เป็นโลภะที่มีกำลังมากนี้ก็จะฝังอยู่ภายในจิตใจ พอไปเกิดชาติหน้าอำนาจโลภะก็แสดงออก มาก หรือบางท่านไปปฏิสนธิในเทวภูมิเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า พวกเทวดานางฟ้านี่ก็เป็นหลายพวกแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวกที่มีโลภะเหมือนกัน เพราะว่าจะกินอยู่หลับนอนหรืออะไรอะไรที่อยู่อาศัยก็ตามล้วนแต่เป็นที่ที่ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ปราณีตทั้งนั้น ดังนั้นบรรดาพวกเทวดานางฟ้าทั้งหลายจึงมีโลภะมาก เพราะมีความประณีต ของถ้าเกิดเป็นมนุษย์ยังมีโลภะน้อยกว่า เพราะอะไรนี่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลาย บางทีมันมีสิ่งต่างๆมารบกวนเช่นยกตัวอย่างว่า เกิดป่วยไข้ได้ทุกข์ ก็พรรณนาว่าแหมทุกข์เหลือเกินเจ็บป่วยอย่างโน้นเจ็บป่วยอย่างนี้ ไอ้ความโลภอยากจะโลภก็ลดลง เพราะเจ็บป่วยได้ทุกข์ซะแล้ว หรือว่าอายุแก่ซะแล้ว ความโลภลดแล้วแต่ก่อนนี้จริงละคนแก่บางคนความโลภไม่ลดก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ เคยท่องเที่ยวสนุกสนานเฮฮา เคยมีแต่ความโลภแฝงอัธยาศัยเต็มไปด้วยความโลภเป็นประจำแต่ว่าอายุมากเข้าแล้วก็ชักท้อถอยเบื่อหน่ายแล้ว เพราะฉะนั้นคนเราก็มีอำนาจของความทุกข์ทั้งหลายมาผันแปรได้ บางทีเกิดขึ้นมาแล้วทุกข์ยากเพราะเหตุแห่งความยากจน เงินทองไม่ค่อยมี เราจะเอาไอ้นั่นจะเอาไอ้นี่จะกินอย่างนั้นอย่างนี้จะเลือกเอาตามชอบใจก็ไม่ได้ความโลภก็เกิดไม่ได้มาก มันก็มาบั่นรอนเสียเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ถอย แต่ตรงกันข้าม บรรดาพวกเทวดาพวก นางฟ้าทั้งหลายเขาไม่ได้เหมือนอย่างเราเพราะเขาไม่ป่วยอย่างเราครับไม่มีการป่วย เนี่ยพวกเทวดาทั้งหลายไม่มีการป่วยไม่มีเจ็บหัวปวดท้องเหมือนเราเนี่ยเป็นกันบ่อยๆแล้วก็อายุจะมากเท่าไหร่ก็ตามเขาไม่ได้แก่ลงไปด้วย ถ้าเกิดมาอย่างไรแล้วจะเป็นอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะตาย แต่ที่ว่าเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ได้หมายความว่ารูปนั้นไม่ผันแปรนะครับ รูปนั้นผันแปรจริงแต่รูปนั้นรักษารูปเดิมไว้ เช่นรูปนี้สลายตัวไปแล้วรูปใหม่เข้ามาแทนที่ เหมือนกับผู้หญิงบางคน บางคนหมายถึงว่าคนไทยนี่ก็ตาม บางทีมีลูกตั้ง3 คน 4 คนดูยังสาวๆอยู่ก็มี เพราะว่ารูปนี้เปลี่ยนแปลงน้อย รักษารูปเดิมไว้เป็นอันมาก แต่พวกนางฟ้านี่ยิ่งนางเทวดานางฟ้านี่ยิ่งกว่านั้นอีกคือเมื่อเกิดอย่างไรจะรักษาไว้อย่างนั้น แต่ว่าบางทีคนเกิดเป็นเทวดานางฟ้านี่อายุมากก็มีนะครับคนแก่ก็มี คนเด็กก็มีเด็กเด็กก็เด็กอยู่ตลอดแก่ก็แก่อยู่ตลอดแต่ก็มีสง่าราศีไม่ใช่แก่แล้วไม่มีสง่าราศี ด้วยเหตุดังนี้เอง บรรดาเทวดาทั้งหลาย ก็ใช้โลภะเต็มที่ ใช้โลภะมาก เพราะว่า ร่างกายก็ไม่ป่วยเจ็บ เงินทองก็ไม่ต้องไปเที่ยวได้หาเหมือนกับเรายุ่งยากลำบาก ทุกข์ยากทั้งหลายก็มันก็ไม่ค่อยมี แล้วก็มีหนำซ้ำ เมื่อมันไม่มีความแก่แล้วมันก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องที่จะทำ อะไรให้แก่ชีวิตเพื่อจะพ้นทุกข์เป็นส่วนมาก ก็หาความสุขไปวันวันหนึ่ง ด้วยเหตุนี้พวกเทวดาทั้งหลายก็มีโลภะมาก ดังนั้นถ้าเทวดาตายลงไปแล้วมาเกิดในท้อง ตามโลภะมาในท้องด้วย พอมาเกิดเป็นคนโลภะมากอีก เพราะอำนาจโลภะที่เคยใช้มาเมื่อสมัยที่ตอนมีชีวิตตอนเป็นเทวดาอยู่ ด้วยเหตุดังนี้เอง จึงได้ใช้คำว่าจุติมาจากภพที่มีโลภมาก แต่ตรงกันข้ามถ้าเราตายมาจากภพที่มีโลภน้อย เช่นพวกทำฌานเนี่ย เขาทำฌานสกัดกั้นความโลภจะมากแล้วแล้วก็ถึงได้ไปเกิด เป็นพรหมถ้าตายมาจากพวกนี้มาเกิดในเมืองมนุษย์มีความโลภน้อย ไม่ค่อยเอาใจใส่เรื่องกินอยู่หลับนอนจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ตามใจตัวเกินไปนัก ข้อ3ต่อไปครับอิทธารมณสมาโยโค ได้ประสบกับอารมณ์ที่ดีอยู่เสมอๆในที่นี้หมายความว่าถ้าบุคคลใดกระทบอารมณ์ยากจนไม่มีเงินจะใช้ไม่มีบ้านจะอยู่ หรือกระทบอารมณ์ป่วยเจ็บทุกข์ทรมานหรือกระทบอารมณ์ที่ทุพพลภาพหรือกระทบอารมณ์ว่าร่างกายเนี่ยแก่เฒ่าลงไป กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีอยู่เสมอโลภะเกิดน้อยลง แต่ถ้าหากว่า ตรงกันข้ามมาข้อ4อุตสาทะทัศนังได้เห็นสิ่งที่เป็นที่ชอบใจคือได้อารมณ์ที่ชอบใจอยู่เสมอๆโลภะก็มาก อย่างคนที่อยู่ในบ้านนอกโลภะน้อย คนอยู่ในนครหลวงโลภะมากเพราะได้เห็นสิ่งที่ชอบใจอยู่เรื่อยทั้งได้ยินทั้งได้เห็นแหละ คนสมัยเก่าก็โลภะน้อยกว่าคนสมัยใหม่ อย่างคนสมัยเก่านี่ค่ำลงก็คุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวก็นอนคนสมัยใหม่นี่จะต้องเอาวิทยุโทรทัศน์เอาวิทยุมาตั้งกันแล้ว แล้วคนสมัยใหม่นี่ทำอะไรให้เราดูแปลกๆเช่น ผมเคยเห็นคนไปขุดดินนี่เอาวิทยุไปตั้งด้วยตั้งไว้ข้างๆที่ขุดดินแล้วก็ขุดดิน แล้วย้ายขุดดินไปตรงโน้นก็เลื่อนวิทยุไปตรงโน้นไปด้วย นี่แหละครับเพราะว่าอารมณ์ที่ดีมันได้รับอารมณ์ที่ดีอยู่เสมอโลภะไม่มากยังไงมันถึงได้ต่อสู้กันเหลือเกินช่วงชิงผลประโยชน์ถึงได้ลบราฆ่าฟันกันตายมาก ทุกยากทั้งหลายถึงได้ทับถมมนุษย์ เพราะแห่ง ความโลภมากด้วยเหตุที่ว่า บรรดาผู้ประดิษฐ์สิ่งทั้งหลายก็ประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่ชอบใจเนี่ยออกมามากขึ้นมากขึ้นมากจนกระทั่งเรารับแทบไม่ไหวเวลานี้ เห็นไหมท่านนักศึกษาเค